สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับผมเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันที่แล้วใครไม่ทันนะครับคันนี้จดปี สองพันยี่สิบ นะครับจดปี สองพันยี่สิบ ออกรถพันเดียวผ่อน สองพัน กว่าบาทน่าจะประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับสี่ปีนะครับออกรถพันเดียว ออกรถแค่ หนึ่งพัน นะครับผ่อนประมาณ สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมโอเคคันนี้ต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะครับแทบไม่มีของแต่งเลยนะครับยางสองดอกเต็มเลยนะครับผมพรบภาษีครบรถบ้านมือเดียวจัดไปเราไปดูรอบคันกันครับผมไป สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice shop นะครับผมใครตามหา รุ่นนี้อยู่นะครับผม ซี บี สามร้อย อาร์ คันนี้จดปี สองพันยี่สิบ นะครับจดปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับผมรถเอ่อประมาณ สอง ปีนะฮะรถรถยังไม่ถึง สอง ปีนะครับผมอ่ะสองปีว่ะเออประมาณ สอง ปีนะครับประมาณ สอง ปี ต้องบอกก่อนว่ามือหนึ่งเนี่ยตอนนี้ราคามันขึ้นแล้วนะครับผม เมื่อก่อนเนี่ยประมาณ หนึ่งสี่ห้า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทตอนนี้ราคามันขึ้นเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับมือหนึ่งขึ้นแล้วนะ แต่คันนี้จัดไปนะบอกราคาก่อนเลยนะครับผมเดิมๆสวยๆแบบนี้จัดไปเงินสด แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับผมออกรถ <laughs> เกือบจะพูดว่าออกรถศูนย์บาทแล้วออกรถพันเดียว นะครับคันนี้ออกรถพันเดียวนะครับออกรถพันเดียวแล้วก็ผ่อนประมาณ สองพัน กว่าบาท สี่ ปีเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเราดูรอบคันกันเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่นี่ <coughs> อ่ะ ก่อนที่ดูรอบคันนะ Bike Nice shop ผมเพิ่งไปส่งลูกค้ามามาว่ามีแต่ Bike Nice shop นี่นะครับที่แบบทำคลิปวิดีโอแล้วพูดตำหนิของรถนะครับอ่ะคลิปนี้ผมก็เลยเอามาเห็นตำหนิกันเลยนี่ตำหนิตำหนิตำหนินี่นี่นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมนิดหนึ่งนะ นิดเดียวนะตำหนิต้องบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวนะนิดเดียวจริงๆนะฮะมีแค่นี้แค่เดียวนะครับนอกนั้นเนี่ยสวยเลยสวยกิ๊บเลยนะครับผมโอเคเรามาดูรอบคันกันไฟหน้าสวยๆนะ คันนี้เป็นรถจด สองพันยี่สิบ แล้วนะครับผมอ่าไฟหน้าสวยๆนะครับบางคนหน้าสวยๆยางหน้ายางหลัง Pirelli Angel City นะครับ โอ้โหเหลือเยอะเลย บอกว่าเต็มก็ได้นะครับขนยังอยู่เนี่ยเนี่ยขนเนี่ยพวกนี้ยังอยู่นะครับผมเต็มๆเลยนะครับ จานบงจานเบรกสวยนะครับผมผ้าเบรกเหลือเยอะนะครับผมคอท่อสวยๆเลยนะครับคอท่อนะครับคอท่อนี้นะเป็นคอท่อแต่งนะโหเงาเลยคอท่อแต่งเลยนะครับเงาสวยเลยนะครับผมอ่ะชุดสีสวยๆนะครับชุดสีสวยๆอันนี้เป็นเอ่อคนเดิมเขาติดสติ๊กเกอร์ Honda มานะ Honda แต่ว่าอันเป็นปีกนกสีน้ำเงินเพื่อเข้ากับกับสีรถนะครับแต่ว่าของเดิมมันจะเป็น ซี บี สามร้อย อาร์ นะฮะไม่ลอกไม่ชอบลอกออกได้แล้วเอาของเดิมมาติดได้อันของสติ๊กเกอร์ ซี บี สามร้อย อาร์ ในประมาณ ยี่สิบ บาทนะฮะซื้อติดได้เลยนะครับผมอ่ะมีสติ๊กเกอร์ เอช ทู ซี นี้แต่งมาด้วยนะฮะ โอเคอันนี้ก็สวยๆนะมีตำหนินิดเดียวที่อย่างที่ผมบอกนะจิ๊ดเดียวนะ นอกนั้นสวยเลยเครื่องสวยนะครับเครื่องเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยทำนะครับสวยๆเลยท่อเดิมจากโรงงานนะครับผม ชุดสีสวยเบาะสวยๆนะครับผมท้ายเดิมจากโรงงานนะครับท้ายเดิมจากโรงงานยางหน้าหลัง Pirelli Angel ยาวๆนะใช้ยาวๆนะจานวงจานเบรกก็สวยนะครับผมผ้าเบรกก็ยังใช้ได้นะเออยังใช้ได้อยู่นะอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไม่ต้องห่วงฮะ Bike Nice shop เปลี่ยนให้นะครับผม Bike Nice shop เปลี่ยนให้เองนะครับผมสวยๆนะครับผม รถคันนี้วิ่งมาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน โลประมาณนั้นฮะ หมื่นเจ็ดพันแปด หมื่นเจ็ดพัน ประมาณประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับโซ่สเตอร์คันนี้เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยคือถ้าใครใช้พวกตระกูล R นะฮะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบหรือ สามร้อย อาร์ เนี่ยโซ่มันชอบดังนะฮะคันนี้เปลี่ยนมาให้แล้วเงียบนะครับเงียบเลยนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างนะอ่ะโอเค เครื่องฝั่งนี้สวยๆนะครับสวยๆสวยๆกิ้งๆเลยนะครับผมอ่ะ สวยๆพรบภาษีครบนะอันนี้ก็สวยๆติดมาไม่ชอบลอกออกได้นะติดเป็น ซี บี สามร้อย อาร์ เดิมก็ได้นะครับผมสวยๆถังฝั่งนี้ก็สวยๆ นะครับผมอ่ะเดิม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 ทั้งคันนะคันนี้ไม่ต้องอะไรมากครับเน้นเดิมทั้งคันมีของแต่งแค่อย่างเดียว กาดหม้อน้ำนะครับมีกาดหม้อน้ำแต่งมาอย่างเดียวนอกนั้นเดิมนะเดิมๆทั้งคันเลย นะครับผมโอเคเรามาดูนะฮะ อ่ะมีของแต่งมาด้วยนะมีกันกันถัง เอช ทู ซี แต่งมาด้วยนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้แต่งมาด้วยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเดิมเดิมๆเลยจากศูนย์นะครับเรามาดูนะครับกุญแจสองดอกครบนะครับกุญแจสองดอกครบเลย คันนี้มากุญแจสองดอกครบนะครับผมจัดไปนะโอเคเรามาดูระบบไฟนะครับ คันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลก่อนส่งรถผม service ให้เรียบร้อยนะถึงแม้ว่าคนเดิมเขาเพิ่งเปลี่ยนมาผมก็จะ service ให้นะผมพยายาม service ให้ถูกเกือบทุกคันนะถ้าแบบลูกค้าไม่ไม่ใช่ผมไปซื้อรถจากลูกค้าซึ่งแบบลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เปลี่ยนให้หมดทุกคันเลยนะครับโอเคเรามาดูเรามาฟังเสียงเครื่องเลยนะครับผม สตาร์ททีเดียวอยู่ฮะ สตาร์ททีเดียวอยู่ครับผม อ่าสตาร์ททีเดียวอยู่เลยสวยๆนะครับ เครื่องโคตรดีนะนิ่งนะ เครื่องมันนิ่งมากนะนิ่งกริบเลย เออ ใสๆนะใสๆวัยรุ่นชอบนะ เอ่อต่างจากมือหนึ่งเยอะเลยนะเกือบครึ่งนะผมว่าเกือบครึ่งนะต่างจากมือหนึ่งเกือบครึ่งเลยนะครับผม โอเคคันนี้ต้องบอกว่าใครหาอยู่รุ่นนี้นะ ใครหารุ่นนี้อยู่ลองมาดูนะครับที่ Bike Nice Shop รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะสวยๆแบบนี้ นะครับผมโอเค นะ คันนี้ใครสนใจคันนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง นะครับผม ศูนย์ แปด สอง หก แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะครับก็ใครรีบก็โทรมาได้เลยนะครับโทรมาเลยเลยหรือว่าจะให้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านก็ยินดีนะครับผมส่งฟรีถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยนะครับผมเก็บเงินปลายทางนะสดเก็บเงินปลายทางนะครับผมมัดจำ ห้าพัน บาท รถไปถึงหน้าบ้านแล้วค่อยเก็บส่วนที่เหลือนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะเงินสดย้ำนะครับเงินสด แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นนะฮะได้รถปีจดปี สองพันยี่สิบ ขนาดนี้ด้วยโอ้โหสวยแม็กสวยนะโช้คสวยโช้คเดิมโช้คปี สิบแปด ลงไปมันจะเป็นสีเงินแต่นี่มันเป็นสีทองเลยนะครับแม็กก็สีทองนะสวยเลยทองแบบทองแบบค้ำๆหน่อยนะครับทองค้ำๆหน่อยนะสีสวยนะ โอเคนะ คันนี้นะครับใช้เงินออกรถ หนึ่งพัน บาทนะครับแค่พันบาทจบทุกอย่างนะครับผมผมฟรีค่าจัดค่าดำเนินการทุกอย่างแล้วฟรี ใครเคยออกจากใครเคยออกรถจาก Bike Nice Shop จะรู้ดีนะครับคือฟรีทุกอย่างครับฟรีประกันรถหายด้วยหนึ่งปีนะครับกรณีจัดไฟแนนซ์นะครับผมโอเค นะโอเคใครสนใจยังไงก็ทักมานะครับผมใครหารุ่นนี้อยู่ลองลองมาดูนะครับผมรับรองว่าติดใจแน่นอนนะสวยจริงๆขอบคุณครับ